Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I'm faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. She mistakes me now. I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel
โอ้ แตกแต่วะ
on my own, in the zone. That's the only way I know.
โอ้โคตรแตกเลยพี่
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
เข้า ได้ครับผมเข้าได้
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. So
ดูผมขึ้นสองร้อยแต่ว่าคนที่ติดตามอยู่สามสิบ
เออ ไม่กดติดตามเลยอ่ะ จริงๆเหรอครับ ดูอย่างเดียวเลยอ่ะ กดติดตามพี่เอ็มหน่อยสิ
แต่ว่าเขาเข้ามาดูตลอดนะเขาไม่ติดตามนะแต่เขาก็ดู เดี๋ยวพยายามเต็มแล้วเด้อพยายาม โอ้โหอย่าว่าผมไปตายอีกแล้วดิพี่อ่ะเฮ้ยนี่ไง ผมลงไปยิงมันเลยพี่
ลงเลยลงเลย อ้าว
มันเป็นหนึ่งเอฟที่
Let's go.
คนดีคนดี
I don't wanna break down. Always feel like I could break now.
ตาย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 จะตายแล้วพี่จะตายแล้วดาวดาว
สวย <laughs>
I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember
เหมือนโดนใบอ่ะ อ๋อ skill เหมือน skill ใบ
even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
เอา
If you try to shape me, I'll
เอา ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวด้วยเฮ้ยมีตัวพี่ในบ้าน
Never give up, that was
นี่เราเอาคนนี้ดีกว่าของฟรี
ดาวดาวดาว เอาของพี่นะ
ของฟรีตายแล้ว ไปเกาะแก้วเลยพี่ โอเค
ตัวพี่ จะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
ชิบหาย ชิบหาย
พี่ลงไปทำอะไร
อะไรวะ ชิบหายแล้วกูลงไปข้างล่างเลย
แดงแป๊ดหายไปไหนคุณลูก
เฮ้ยกูหายตัวไปเลยอะอยู่ข้างใต้ดินเลยอะอะไรอะ
พี่ลงไปทำอะไร
เอาอะไรวะ สภาพโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวเด้อเปิดโปรต่อหน้าต่อตาพี่
โอ้ ยเขามีแต่รถผีสิงอันนี้รถรถผีสิงแบบพาดำดินรถผีสิงพาดำดิน กูอย่างชอบเลย อย่างชอบเลยครับกูนี่มันคือราชาบัคของจริงเลยครับผม บัคทุกอย่างบัคอะไรมีในเกมกูกูกูได้ใช้ทุกบัคเลย บัคอะไรก็แล้วแต่กูได้กูได้บัคทุกอันอ่ะ เออราชาบัคตัวจริงครับผมแดงแป๊ดนี่เองครับผม